สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวแชมป์ลีกในรอบ 50 ปีกับรอยสักฟรีที่คลาสสิกที่สุดในโลก ก่อนหน้านี้นะครับเราก็เคยได้เห็นทีมสร้างประวัติศาสตร์สุดเซอร์ไพรส์ในการคว้าแชมป์ลีกนะครับอย่าง Blackburn Rovers คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกลิวคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสมาแล้วหรือเป็นไกเซอร์สลาเทนในสมัยก่อนครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูการรอคอยการคว้าแชมป์ลีกที่แสนยาวนานของแอตเลติโกมิเนโรที่รอมานานถึงครึ่งศตวรรษเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการรอคอยคว้าแชมป์ลีกที่ยาวนานของมิเนโรทีมนี้นั้นมันนานถึง 50 ปีเลยทีเดียวครับแบบนี้มันนานมากๆจริงๆเพราะว่าการคว้าแชมป์ลีกครั้งล่าสุดของมิเนโรทีมนี้นั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 1971 นู่นเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยมิเนโรเนี่ยเป็นแชมป์เหนือซาเปาโลไป 4 แต้มแล้วก็คว้าแชมป์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่และตอนนั้นเนี่ยเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกประวัติศาสตร์ของสโมสรในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศกันเลยทีเดียวครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาครับมิเนโรเนี่ยก็ไม่ได้กลับมาสัมผัสถ้วยคอมเปนาโตบราซิเลโรเซเรียอาของบราซิลอีกเลยนะครับแถมเคยตกชั้นเป็นเซเรียบีมาแล้วแต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถคว้าแชมป์เซเรียบีได้แล้วก็กลับมาได้ในปี 2006 นะครับแล้วก็ได้มีการคว้าแชมป์ในประเทศบ้างนะครับผมอย่างโคปาโดบราซิลในปี 2014 แล้วก็ในปี 1978 เนี่ยมีการคว้าแชมป์โคปาดอสคาเปออสบราซิเลลอสได้ด้วยนะครับแล้วก็มีการคว้าแชมป์ถ้วยระดับนานาชาติระดับทวีปด้วยนะครับมันจะเป็นการคว้าแชมป์โคปาลิเบอร์ตาดอเลสในปี 2013 รวมไปถึงการคว้าแชมป์โคปาคอนเนเบล2สมัยครับในปี 1992 แล้วก็ 1997 แล้วก็การคว้าแชมป์ลีกโคปาซูดาเมริกาน่าได้ในปี 2014 อีกด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่ามันเป็นการรอคอยที่อย่างยาวนานมากๆสำหรับมิเนโรทีมนี้ครับในการคว้าแชมป์ลีกครั้งที่ 2 เพราะว่าตั้งแต่สโมสรเนี่ยก่อตั้งเมื่อ 25 มีนาคมในปี 1908 ตอนนี้ก็ 113 ปีแล้วนะครับแชมป์ลีกเนี่ยเพิ่งได้มา2สมัยและสมัยที่ 2 นั้นต้องรอคอยถึง 50 ปีอย่างที่ได้บอกไปครับ โดยฤดูกาลนี้ครับท้ายที่สุดเนี่ยคนที่ทำได้ก็คือคูก้าครับผู้จัดการทีมวัย 58 ปีพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับทั้งที่คูก้าคนนี้ครับเพิ่งจะย้ายมาจากซานโตสครับเมื่อ 5 มีนาคมในปี 2021 ที่เพิ่งจะผ่านมาในช่วงต้นปีเลยครับเขาเนี่ยเข้ามาคุมแทนที่ของลูคัสกอนซาเวสที่มาคุมขัดตราทัพนะครับผมและก็คูก้าคนนี้ครับสามารถเรียกเสียงเฮให้กับทีมมิเนเราได้สำเร็จเลยนะครับและเขาเนี่ยทำให้แผนเกมรุกของแอตเลติโกมิเนโรทีมนี้นั้นดุดันยิงได้อย่างเป็นกอบเป็นกำครับฮักเนี่ยซัดถึง 34 ประตูเอโดโดวากัสครับศูนย์หน้าชาว ชิลีเนี่ยซัดไปถึง 10 ประตู เคโน 7 ประตู เจฟเฟอร์สัน ซาวาริโนซัดไป 7 ประตู เอโดโด ซาชาซัดไป 3 ประตู และก็นักเตะใหม่อย่างเดโกคอสตานั้นซัดไป 5 ประตูครับรวมไปถึงทำให้แดนกลางครับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นครับอย่างมาเทียส ซาราโชนะครับแดนกลางชาวอาร์เจนตินเนี่ยซัดไปถึง 13 ประตูในฤดูกาลนี้ อิกนาซิโอ เฟร์นันเดสเนี่ยซัดไปถึง 10 ประตู 2 แดนกลางชาวอาร์เจนตินนั้นผลงานโดดเด่นมากๆกับแอตเลติโกมิเนโรทีมนี้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีรับที่ดีอย่างกูก้านะครับผมที่เป็นตัวหลักครับรวมไปถึง 40 เกมทำไป 1 ประตูจูเนียร์อาลอนโซครับนี่คือแนวรับชาวปารากวัยก็เป็นตัวหลักของทีมจะเป็นเรเวอร์นะครับแนวรับชาวบราซิลที่ทำไปถึง 2 ประตู และคนนี้ครับกิลเฮิร์มอาราน่าครับแนวรับชาวบราซิลนั้นซัดไปถึง 5 ประตูเลยทีเดียวครับรวมไปถึงนาธานซิลวาที่ทัดไป 3 ประตูในฤดูกาลนี้ และก็มีนายทวารจอมเก่าวัย31 ปีอย่างเอเวซอนอีกด้วยนะครับผมต้องบอกว่าการเสริมทัพเข้ามาในช่วงต้นปีเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมของแอตเลติโกมิเนโรทีมนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการดึงฮักมาแบบฟรีฟรีการดึงโดโดมาแบบฟรีฟรีรวมไปถึงการดึงคนนี้ครับอิกนาซิโอ เฟร์นันเดสจากลิเวอร์เพลทครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นดึงมาด้วยค่าตัว 4,900,000 ยูโรนะครับแล้วก็มีการดึงพวกกิลเฮิร์มกาสติโยมาจากมิลาโซจะเป็นการดึงเดโกคอสตาแบบฟรีๆแบบไร้สังกัดมานั่นเองครับ โดยผลงานของมิเนโรครับในรอบแรกนะครับผมของบอลลีกบราซิลเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เป็นที่1นะครับผมเตะไป 11 เกมชนะ 9 ไม่เสมอใครแพ้ไป 2 เกม เก็บไป 27 คะแนนนะครับผมแล้วก็ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างอเมริกามิเนโรไปถึง 5 คะแนนเลยด้วยกันนะครับและพวกเขาเนี่ยก็มาเตะเกมลีกนะครับผมเตะไป 37 เกมครับและพวกเขาเนี่ยชนะ 26 เสมอ 6 แพ้ไป 5 มี 84 คะแนนครับ แล้วก็สามารถทิ้งห่างฟลาเมงโกได้อย่างขาดลอย เพราะฟลาเมงโกนั้นมีเพียงแค่ 71 คะแนนเท่านั้นนะครับผม แต่ในฟุตบอลถ้วยอย่างโคปาลิเบร์ตาโดเรสนั้นแอตเลติโกมิเนโรของคูก้านั้นเข้าถึงรอบรองชนะเลิศครับก่อนจะแพ้ให้กับพาลเมรัสไป 1-1 ด้วยกฎ away goal นะครับผม และตอนนี้ครับเป็นอะไรที่ชื่นมื่นมากนะครับคูก้าพาแอตเลติโกมิเนโรทีมนี้คว้าแชมป์ได้สำเร็จ แล้วก็มีการฉลองแชมป์แบบยกใหญ่ สมกับที่รอคอยแชมป์ลีกสูงสุดมานานถึงครึ่งศตวรรษถึง 50 ปีแบบนี้นะครับโดยทางสโมสรเนี่ยก็มอบของขวัญให้กับแฟนๆด้วยการจ้างช่างสักมาสักตราสโมสรให้ฟรีๆเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองแชมป์ให้กับแฟนๆของพวกเขาได้เก็บความทรงจำนี้ไปกับตัวจนวันสุดท้ายของชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าการคว้าแชมป์ก็ว่าสุดยอดแล้ว แต่ว่าการจ้างช่างสักมาเนี่ยโอ้โหมันต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องจารึกกันเลยทีเดียวครับแล้วโอ้โหแฟนๆเนี่ย ต่อแถวกันยาวมากแล้วฝนก็ตกโปรยปลายลงมาด้วยนะครับแต่คนก็ไม่สนใจครับนี่คือการฉลองแชมป์ที่แบบสุดบ้าคลั่งมากๆและนี่คือแชมป์ลีกในรอบ 50 ปีของแอตเลติโกมิเนโรกับรอยสักที่สุดคลาสสิกที่สุดในโลกคราวนี้ครับรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ